New Year New You by ProSlim and Choco Shape
แรงบันดาลใจและความตั้งใจที่จะทำสิ่งที่ไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะทำได้อีกครั้ง ก็คือดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดี กวางทำได้คุณก็ทำได้ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการ New You by Pro Slim and Choco Shape จากน้ำหนัก 98 ณ ปัจจุบัน 65.5 ค่ะ พร้อมหรือยังคะที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ทีมกวางเริ่มแล้ว แล้วคุณล่ะคะ เริ่มหรือยัง
ค่ะแรงบันดาลใจก็คือต้องการที่จะมีน้องอีกสักคนหนึ่งแต่ทีนี้คุณหมอบอกว่า ถ้าน้ำหนักตัวยังเยอะอยู่ขนาดนี้อยู่ที่ตอนแรกนี่96 โลเขาบอกว่ามันเป็นอันตรายต่อ เด็ก แล้วก็ตัวเราเองด้วยคุณหมอก็เลยไล่กลับมาบอกว่าให้มาลดน้ำหนักให้ได้
ทุกวันนี้ทำงานนะคะเพิ่งทำงานที่ใหม่ได้ประมาณ 8 เดือน จะมีคนทักเรื่อยๆเรื่อยๆขนาดกรรมการที่สัมภาษณ์ตอนทำงานนะคะเขาก็บอกว่าวันที่สัมภาษณ์ไม่ใช่คนนี้ คือขึ้นแบบขึ้นเรื่อยๆ มีโครงการนี้ค่ะNew You 2 ก็ติดตามจนครั้งนี้ค่ะ เริ่ม บอกสามีว่าเนี่ยเขามีอีกแล้วนะอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเอาเลยเธอเอาเลยแบบ เหมือนเพื่อครอบครัวที่สมบูรณ์ของเราอะค่ะ
ก็คืออย่างที่บอกจูกับออฟอะค่ะว่าจริงๆอะทุกอย่างจะประสบความสำเร็จอยู่ที่ปากกับใจตัวเองเท่านั้นนะแล้วก็เรียนรู้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปอย่างถาวร เป้าหมายของเราก็คือเหมือนกับ ทำเพื่ออยากมีลูกอะนะคะโกของเราคือ7 วีคลดได้คนละ10 กิโล 3 4 เบฟฮัทเย้ แรงบันดาลใจของเราอ่ะมันตรงกันที่เราจะแบบทำให้ครอบครัวเราสมบูรณ์เบฟฮัทสู้ไม่สู้
สู้ ลดสุดใจเป็นคนใหม่เพื่อครอบครัวค่ะ
อย่าลืมโหวตให้ทีมกวางด้วยนะคะเบฟฮัทสู้เย้
แค่เข้ามาที่ Facebook ProSlim and Choco Shape